ที่นี่มาดูอีกทีว่าโอ้ยพูดว่าว่างนี่มันน่ากลัวมันน่าเสียวซ่าย มันไม่มีอะไร เลือกคำใหม่ที่ดีกว่า ก็เลยพบคำว่าเย็น คำว่าเย็น คือเย็นสบาย คำว่าว่างมาจากคำว่าสุญญะหรือสุญญตาแปลว่าว่าง คำว่าเย็นนี่มาจากคำว่านิพพานนิพพานแปลว่าเย็น ต่อเมื่อเอามาเข้าคู่กันอย่างนี้มันจึงจะพอมองเห็นได้ว่า ไอ้คำหนึ่งมันแสดงเหตุ และคำหนึ่งมันแสดงผล คำว่าว่างนี่มันแสดงในฐานะเป็นเหตุหมายความต้องปฏิบัติให้มันว่าง ว่างจากตัวกูว่างจากของกูซึ่งเป็นเหตุแห่งความร้อน แล้วผลมันก็เกิดขึ้นเป็นนิพพานคือความเย็น จะเย็นมากเย็นน้อยหรือเย็นชั่วคราวหรือเย็นตลอดกาลก็ตามใจแต่หมายความถึงความเย็นกันแล้วกัน สุญญตาคือความว่าง เป็นเหตุให้ได้นิพพานคือความเย็น นี่โดยเหตุที่ว่าเหตุกับผลนี่มันแยกกันไม่ได้ ถ้าเราพูดแยกกันได้แต่ตัวจริงมันไม่แยกกันได้ มันมีเหตุแล้วมันก็ต้องมีผลติดติดติดกันมา นั่นไอ้ว่างกับเย็นนี่มันก็เลยอยู่ด้วยกัน มันกลายเป็นอันเดียวกัน จนถึงกับ มีหลัก บัญญัติไว้ตายตัวว่านิพพานังปรมังสุญญัง ไอ้ว่างที่สุดนั่นแหละคือเย็นคือนิพพาน ไอ้ว่างอย่างยิ่งนั่นแหละคือเย็นนั่นคือนิพพาน อย่างนี้มันแสดงว่าไอ้ว่างกับเย็นนี่เป็นสิ่ง เดียวกันเสียแล้ว แต่เราพูดในแง่ของการปฏิบัติ แล้วก็บอกว่าว่าง พูดในแง่ของผลของมันก็บอกว่าเย็น คำว่านิพพานแปลว่าเย็นคำพูดคำนี้ ของมนุษย์ ที่เริ่มพูดกันมาตั้งแต่ครั้งแรกๆนั้นหมายถึงเย็น ความรู้สึกร้อนเย็นอันนี้เขารู้กันมาก่อนแล้วเราก็พูดถึง สิ่งนี้โดยคำพูดที่มีมาแล้ว จนมาถึงยุคที่บัญญัติธรรมะ ทางจิตทางใจก็ยืมเอาคำนี้ทางวัตถุมาใช้เป็นคำทางธรรมะทางวิญญาณ แปลว่าเย็นแห่งจิตใจ ก่อนนี้เขาพูดถึงเย็นแห่งเนื้อหนังร่างกาย นิพพานนะเย็นแห่งเนื้อหนังร่างกาย หรือกระทั่งของวัตถุก็ได้เรียกว่าเย็นเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มากลายเป็นเรื่องเย็นทางจิตใจ นั้นนิพพานของวัตถุก็คือนิพพานของไอ้ก้อนไฟแดงๆหรือของร้อนๆที่มันร้อนแล้วมันเย็นลงนี่ก็นิพพานของวัตถุ ที่นิพพาน ของสิ่งที่มีชีวิต มันก็คือ เย็นใจ จนกระทั่งมันเย็นจริงเย็นไม่กลับร้อนอีก คำว่านิพพานก็ใช้กันมาทั้งเรื่อง วัตถุและเรื่องจิตใจ เดี๋ยวนี้เราไม่มองกันในแง่อย่างนี้ไปมองในแง่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์เอานิพพานไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ อีกกี่แสนชาติกี่ กัปกี่กัลป์ก็ไม่รู้ จึงจะได้นิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทินนี่ ถือซะอย่างนี้ ไม่เห็นและไม่รู้จักว่าไอ้นิพพานนี่อยู่ที่เนื้อที่ตัวของเรา ร่างกายร้อนก็เป็นไม่ใช่นิพพานร่างกายเย็นก็เป็นนิพพานของร่างกาย ถ้าใจร้อนก็ไม่ใช่นิพพานของจิตใจพอใจเย็นก็เป็นนิพพานของจิตใจมันเหลืออยู่แต่ว่าเย็นจริง หรือเย็นไม่จริง เย็นชั่วคราวหรือเย็นตลอดกาลเท่านั้นเองนิพพานมันอยู่ที่นี่ มันช่วยหล่อเลี้ยงไว้ไม่ให้ตายไม่ให้คนเราตายเสียถ้าเรามีแต่ความร้อนเราก็ตาย นิพพานคือเย็นมันก็มาแทรกแซงมันก็ไม่ตาย คำว่าเย็น มีความหมายที่ดีที่สุด ถ้าเป็นภาษาธรรมะหรือภาษาทางวิญญาณ เพราะมันเป็นผลของการปฏิบัติ คือความว่าง นี่พอจะสรุปให้เห็นได้ว่า พระพุทธศาสนาทั้งหมดนะ ในแง่ของปริยัติก็ดีในแง่ของปฏิบัติก็ดี โดยเหตุสรุปได้อยู่ที่ว่าทำให้มันว่างหรือว่าง แล้วโดยผลสรุปได้ว่ามันเย็น ไม่มีความทุกข์ ถ้ามี ความเข้าใจเรื่องนี้เพียงพอ พูดว่าว่างคำเดียวเข้าใจหมดเลยไม่ต้องอธิบายอะไรอีก แต่ถ้ามันไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเสียเลยพูดว่าว่างสักกี่แสนครั้งมันก็เข้าใจไม่ได้ แล้วมันก็เห็นเป็นเรื่องบ้าบ้าบอบอไปเสียไม่มีอะไร ไม่ได้อะไรไม่มีอะไรที่ควรจะสนใจ นั่นคนที่เข้าใจธรรมะ มามากพอแล้ว พอพูดว่าปฏิบัติอย่างไร บอกว่าว่างคำเดียวเขาก็เข้าใจ เขาก็ถามว่าปฏิบัติตั้งมากมายนี่มันจะได้อะไรมา เขาว่าเย็นคำเดียวเขาก็เข้าใจ เนี่ยผมหวังว่าพวกเราทุกคนนี่ ควรถึงเวลาแล้วที่ควรจะเข้าใจไอ้คำชนิดนี้แล้วพูดกันคำเดียวก็เข้าใจ อย่าเสียเวลาอธิบายมันมากไปเลย เหลืออยู่ก็แต่พยายามให้มันว่างนะ ถ้ามันว่างมันก็เย็นพอมันวุ่นมันก็ร้อน มันมีเท่านี้ เมื่อใดจิตมีตัวกูมันก็ร้อนเป็นวัฏสงสารเมื่อใดจิตไม่มีตัวกูมันก็เย็นเป็นนิพพาน ง่ายๆอย่างนี้ เมื่อผม มีความเข้าใจอย่างนี้ มีการปฏิบัติส่วนตัวอย่างนี้ แล้วก็สั่งแนะนำชักชวนผู้อื่นอย่างนี้ แล้วก็มีคนจำนวนมากว่าผมนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นคนบ้าเป็นคน ทำลาย หรือว่าเป็นขบฏต่อพุทธศาสนาเอาเรื่องว่างมาสอนเป็นนัตถิกะทิฏฐิเป็นอะไรไปเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเอง นี่ผมก็มา รำพึง ถึงความน่าเวทนาสงสาร ตัวเอง แล้วก็ล้อตัวเองว่า มีอะไร ในลักษณะที่จะทำให้เขา เหมาว่าเป็นคนบ้า นี่ว่าอายุเอ๋ยแก่ล่วงมาถึง ขนาดนี้แล้วถึงเวลานี้แล้วก็มีอะไรอะไร แต่ที่จะทำให้คนอื่นเขาเหมาเอาว่าเป็นคนบ้า นี่ก็เป็นเรื่องล้อ อายุ ในยุคนี้ล้ออายุในยุคนี้ในปีนี้ 2-3 ปีนี้มันก็ล้อเล่นได้ในข้อนี้ มีคนมาถามว่าต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะบรรลุนิพพาน ผมว่าไม่ต้องทำอะไรเลย เขาถามว่าต้องปฏิบัติจะต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะนิพพานผมว่าไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลย คุณคิดดู เขานึกอย่างไรเขาบางทีเขาลุกขึ้นไปหรือว่าเขาไม่สนใจจะพูดกันต่อไป ก็ถามว่าช่วยอธิบาย เรื่องปฏิบัติเรื่องนิพพานให้เข้าใจที่ ผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องพูดอะไรเลยนั่นแหละ คือตัวธรรมะแท้ตัวการปฏิบัติที่แท้ นี่คุณมันอยากพูดอยากทำอยากอะไรมันมากออกไปมันก็ยิ่งห่างไกลออกไป ท่านไม่มีอะไรที่จะต้องทำไม่มีอะไรจะต้องพูด ท่านไม่บ้าหอบฟางเหมือนแกก็โกรธกัน ฟังเป็นคำด่าว่าไปด่าเขาแล้ว เนี่ยความน่าสงสาร ของอะไรก็ไม่ทราบ แต่มันเป็นภาวะที่น่าสงสาร นี่เป็นแง่หรือเป็นส่วนที่เขา หาว่าผมนี่พูดผิด บางคนก็หามากกว่านั้นคือหาว่าแกล้งพูดให้มันผิด แกล้งเล่นสำนวนโวหารแกล้งเล่นลิ้นแกล้งพูด สมบัติสำนวนให้มันฟัง ยากเข้าใจไม่ได้เป็นเรื่องผิดๆไปหมด แต่เจตนาของผมมันต้องการจะช่วยเขาเข้าใจง่ายๆและเร็วๆอย่าไปคิดเรื่องอื่นให้เป็นบ้าหอบฟาง แต่คิดเรื่องนี้เรื่องเดียวคำเดียวเนี่ยให้มันตรงจุดให้มันทะลุไปเลย เดี๋ยวเดียวมันก็ได้ คือจะทำให้มันพร่ามากไป มากมายหลายสิบเรื่อง เหมือนกับเราจะเจาะภูเขานี่ก็ต้องเจาะให้ถูกต้องจุดให้มันเล็กพอแล้วทะลุไปเลยอย่าไปเจาะมันทั้งภูเขาเมื่อไหร่มันจะทะลุ เพราะมันจับจุดไม่ได้